สอง
สวัสดีครับโอ๊ตครับ เราอยู่กันที่ รถยนต์มือสอง oatarthomecar ชลบุรี โชว์รูมที่ขายแต่รถสวยไมล์น้อยเจ้าของออกมาการันตีเอง 100% เท่านั้น วันนี้ขออนุญาตมาแต่เช้าแล้วเดี๋ยวเราดูรถสวยไปพร้อมๆกัน กับ Honda CR-V คันนี้เป็นตัว Minor Change แล้วนะครับ เป็น Honda CR-V 2.4 ES ปี 2021 ถ้าบอกว่า Minor Change แล้วเป็น ES แล้วแสดงว่าอะไรครับ เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อจากโรงงานนะครับ การขับเคลื่อน 4 ล้อของรถรุ่นนี้กล่อง ECU จะประมวลผลให้เราหมดทุกอย่าง มันจะเป็นขับ 2 เป็นขับ 4 เดี๋ยวกล่อง ECU มันจัดให้ และ ES แสดงว่าเป็นเบาะแบบ 5 ที่นั่งนะครับ ด้านหลังเหลือๆ 5 ที่นั่งใช้งานได้ 3 ถ้าเป็น Minor Change แล้วหลังคาจะเป็นหลังคาแบบ Panoramic Glass Roof ใหญ่ๆนะครับ และก็เป็นล้อแม็กลายใหม่ให้เรียบร้อย และก็มี Honda Lane Watch คันนี้นะครับ oatart ตั้งราคาขายเพียง 839,000 บาทเท่านั้น 839,000 บาทเท่านั้น ผมให้อะไรบ้าง รอชมได้เลยหนึ่งนะครับ ฟรีดาวน์ ถ้าลูกค้ามีประวัติการผ่อนดีเอาฟรีดาวน์ไปได้เลยนะครับ ฟรีดาวน์ไม่มีเสียค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นนะครับ หรือถ้าจะซื้อเงินสด ไม่เสีย VAT 7% ครับ รถมีเล่มทะเบียนพร้อม รถบ้านแท้ 100% ไม่เสีย VAT 7% ค่าจัดค่าโอนฟรีครับ ไม่ต้องเสีย10,000 20,000 15,000ค่าจ่ายค่าโอน oatart ฟรีให้ ฟรี warranty ซ่อมศูนย์ Honda 1 ปีครับ ห้องศูนย์ Honda ใกล้บ้านท่าน สบายใจได้ ช่างศูนย์อะไหล่แท้ไม่มีมั่วนะครับ ฟรีบริการฉุกเฉินในกรณีที่รถของท่าน ยางแตกแบตเสื่อมรถเสียสตาร์ทไม่ติดวิ่งไม่ได้ ผมมีเจ้าหน้าที่ call center ประสานงานกับช่างไปดูให้ถึงหน้าบ้าน วันรับรถผมเติมน้ำมันให้เต็มถังบวกกล้องบันทึกหน้ารถให้เรียบร้อยนะครับ สไลด์ส่งฟรีทั่วประเทศไม่จำกัดระยะทางนะครับ สไลด์ส่งฟรีทั่วประเทศไม่จำกัดระยะทาง จะเหนืออีสานกลางใต้ตะวันออกตะวันตกฟรีทั้งหมด สนใจ add ทักบ้านเขียวมาได้เลย @oatart นะครับ @oatart นะครับ สบายใจได้ และเบอร์โอ๊ตครับ 094-999-1941 094-9999941 เหมือนเดิมครับ รถของเราโอ๊ตอาร์ตมีบริษัทกลางเข้ามาตรวจสอบเรียบร้อย 5 ดาวทุกชิ้นส่วน ไม่ว่าจะเป็นภายนอก โครงสร้างภายใน สีช่วงล่าง ตรวจสอบหมดทุกอย่างแล้วนะครับ และผมจะมีใบรับประกันแบบนี้ให้ด้วย หากตรวจสอบพบเจอว่ารถมีชนไม่แท้ตัดต่อตัวถังน้ำท่วม เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนแถมเงินกลับบ้าน 100,000 บาท แล้วเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันกับ Honda CR-V 2.4 ES ปี 2021 Minor Change แล้ว คันนี้ผมบอกเลยนะ ประวัติดี ประวัติสวย ชัดเจนแน่นอนนะครับ พอมันเป็น Minor Change ไฟหน้ามันจะเป็นแบบ Full LED พร้อมไฟเลี้ยวแบบ Multi Reflector โอ้โห เดี๋ยวลองเปิดดูไฟหน้าก่อนไฟหน้า มันจะได้สว่างสว่าง เพราะอันนี้เป็นเปิดไฟ L ไฟออโต้ไว้ เห็นไหมครับ นี่ไฟหน้านี่ ไฟหน้าสว่างขาวจั๊วะนะครับ รถคันนี้ผมเพิ่งซื้อเข้ามา แล้วเดี๋ยวผมขัดเคลือบสี สปาภายใน อบโอโซน เคลือบเงาเบาะหนัง พ่นสีช่วงล่างกันสนิมให้เรียบร้อย 839,000 บาท รถรุ่นนี้ราคาป้ายแดงอยู่ประมาณ 1,500,000 บาทนะครับ สวยงาม ตำหนิริ้วรอย มีตำหนิริ้วรอยนี่ฝากระโปรง นี่สะเก็ดหิน ตามการใช้งานบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ไม่มีริ้วรอย อยากจะให้ทำผมทำให้ได้นะ แต่ผมอยากจะปล่อยไว้แบบนี้ก่อนนะครับ ปล่อยไว้แบบนี้ก่อนเพราะว่าอะไร ให้ดูว่าเป็นสีเดิมจริงๆจากโรงงานนะครับ ห้องเครื่องคันนี้รถเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนะครับ book service ครบ โอ้โห ประวัติศูนย์ชัดเจน ผมเช็คมาหมดแล้วอ่ะดูหัวน็อตก่อน หัวน็อตไม่มีไข ไม่มีแกะ ไม่มีขยับนะครับ หัวโช้ค รอย mark ต่างๆ ครบเดิมทั้งหมด ประวัติศูนย์เข้าศูนย์ตลอดชัดเจนนะครับ รอย mark มีนะครับ ห้องเครื่องอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ทั้งหมด หัวโช้คไม่มีชน ไล่จนไปถึง หัวน็อตฝากระโปรงไม่มีไข ไม่มีแกะ ไม่มีขยับนะครับ หัวน็อตชัดเจนนะครับ สวยงาม เครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะครับ ตัวขับเคลื่อน 4 ล้อ แสดงว่าเป็นตัวท็อปแล้ว เป็นตัวท็อปของระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแล้ว Book Service Navigator มีให้ครบหมดแล้วเดี๋ยวผมเปิดดูกัน นี่ ดูเลย CRV 2.4 ES นะครับ ชัดเจน โอ้โห รถเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะ 10,000 20,000 30,000 40,000 50,000 60,000 70,000 90,000 100,000 101,000 102,000 103,000 104,000 105,000 รถเข้าศูนย์ชลบุรีตลอดนะครับ ชัดเจน ข้อดีของรถเข้าศูนย์คืออะไร มีอะไรเสียหรือจะเริ่มเสื่อม ศูนย์บริการเปลี่ยนหมดครับ สั่งเจ้าของเปลี่ยนหมด รถแบบนี้รถบ้านแท้เจ้าของดูแลดีอยู่แล้วครับ สบายใจได้ อุ้ยมันแน่นไปอ่ะ มันแน่น เอานี้ออกก่อน มันแน่น มันแน่น โอเค รถมีประกันชั้นหนึ่งของบริษัทโตเกียวมารีนเหลือนะคันนี้ และเดี๋ยวผมพาไปชมเรื่อยๆ ใครหาซื้อ CRV รถ crossover ที่ กว้างขวางใหญ่โตนะครับ ใหญ่ ใหญ่โตนั่งสบาย แบรนด์หลักสบายใจแบบนี้ซื้อได้เลย ดูไฟหน้านะ ตัว minor change ไฟหน้ากันชนหน้าจะแตกต่างจากตัวปกติเรียบร้อย เป็น minor change เรียบร้อยสวยนะ คันนี้สวยเลย ทีนี้ไล่จนมาถึงด้านข้างกันบ้าง ตรงไหนมีริ้วรอยผมจะบอกนะ ว่ามีริ้วรอย กันชนหน้ามีสะเก็ดหินอยู่ 4-5 จุด อยากจะให้ทำทำให้ อยากจะไว้เดิมๆ เดี๋ยวผมแต้มสีให้ไม่มีปัญหา ล้อแม็กครับ ล้อแม็กตัวนี้จะเป็นแม็กลายใหม่แล้ว เป็นแม็กลายขอบ 18 แม็กรุ่นนี้จะอยู่ในแค่ 2 ตัวเท่านั้นคือ 2.4 ES กับ 2.4 EL ตัวที่เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อแค่จะเป็น 5 ที่นั่งหรือ 7 ที่นั่งเท่านั้นเองนะครับ จะมีแค่ 2 รุ่นเท่านั้น ถ้าไม่ใช่ตัวท็อป หรือไม่ใช่แม็กลายนี้ก็จะไม่ใช่ตัวท็อปแล้ว ตัวนี้เฉพาะแม็กตัวท็อปเท่านั้นนะ คิ้วโค้งล้อเป็นสีดำจากโรงงาน สีแก้มไม่มีริ้วรอยครับ คันนี้เป็นสีขาวมุก ประตูหน้าซ้ายไม่มีริ้วรอย มาพร้อมกับ ประตูแบบ keyless go ประตูหลังซ้ายสวย สะโพกหลังซ้ายสวยไม่มีริ้วรอยนะครับ ไม่มีริ้วรอยใด ๆ อะไรทั้งสิ้น พอเป็น minor change ปั๊บ แล้วพอเป็นปี 2021 มาพร้อมกับ Honda Lane Watch Honda Lane Watch มีมาให้เรียบร้อย Panoramic Glass Roof สำหรับตัว 2.4 ES 2.4 ES คือ 5 ที่นั่งขับเคลื่อน4ล้อ trim ตรงนี้รู้เลย ผมบอก trick ไว้ให้นิดหน่อยสำหรับลูกค้าที่กำลังหาซื้อ CRV รุ่นนี้ ถ้าเป็นลายไม้ ที่ขอบประตู ที่คอนโซล ที่วางแก้วตรงกลางเนี่ย ถ้าเป็นลายไม้ แสดงว่าเป็นตัวท็อปขับ 4 แค่จะเป็น ES 5 ที่นั่งหรือ EL 7 ที่นั่งแค่นั้นเอง ตัวนี้ตัวท็อป แต่ถ้าไม่ใช่ตัวท็อปจะเป็นสีแบบบรอนบรอนตัวนั้นไม่ใช่ตัวท็อป พอตัวท็อปมาพร้อมกับอะไร กระจกออโต้ นะครับ เบาะคนนั่งปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ เบาะคนนั่งปรับไฟฟ้าเนี่ย ที่ผมบอกเนี่ย พอมันเป็นขับสี่มันจะเป็นแบบนี้ ลายไม้นะครับ คอนโซลกลางสวยผมบอกเลยว่าคอนโซลกลางกับลายไม้สวยมากดู สวยงามนะ พวงมาลัยคอนโซลกลางคันเกียร์ ดู ไม่มีเหนียวไม่มีหนึบอะไรใดๆทั้งสิ้นเดี๋ยวไปดูราคาป้ายแดงกันหน่อย 839,000 บาทรถใหม่ป้ายแดง 1,529,000 หายไป 700,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 14,047 บาทนะครับรุ่นปี 2021 สีขาวมือเดียว เลขกิโล 156,000 บาทใครซื้อรถสภาพดีๆแบบนี้ดูดิโอ้โหสวยมากคันนี้สวยจริงๆนะครับเบาะหนังแท้จากโรงงานนี่หลังทีมงานถ่ายหลังคาน่ะ หลังคา panoramic glass roof เดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูนะครับคันนี้หลังคา panoramic glass roof ให้เรียบร้อยฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 14,000 กว่าบาทเท่านั้นไปประตูด้านหลัง โอ้โหสวยกริบแล้วดู CRV ดิประตูด้านหลังนี่เปิดได้ชันมากเลยนะ คนเฒ่าคนแก่ขึ้นง่ายเปิดได้สุดสบายนะครับยางเป็นยาง Primary SUV ดอกหนาๆ นะครับใช้ได้อีกนานปี 2023 กลางปีนะครับ เบาะแถว 2 เป็นเบาะหนัง แอร์ตอน 2 พร้อม USB ด้านล่างนะครับผ้าหลังคาดูดิ panoramic glass roof ใหญ่ๆ นะครับ เบาะ ปรับเอนได้ 2 step นะครับคือพอมันเป็น5ที่นั่งพื้นที่legroom มันเหลือค่อนข้างเยอะเยอะมากนะไม่ค่อยค่อนข้างเยอะมากพื้นที่หลังคาเยอะมากคือถ้าใครคิดว่า บ้านคนไม่เยอะ4-5 คนผมว่าแบบนี้เหมาะ ด้านหลังเวลาเดินทางไกลวางสัมภาระวางกระเป๋าได้เพราะถามว่า7ที่นั่งดีไหมดีครับแต่ ด้านแถว3ของ7ที่นั่งเนี่ยผมมองว่ามันใช้งานได้ไม่จริง คือนั่งได้เฉพาะเด็กตัวเล็กๆเท่านั้นผู้ใหญ่ๆตัวใหญ่สูงสัก160เซนนั่งได้แหละแต่ว่ามันจะไม่ค่อย สบายเท่าที่ควรจะอึดอัดนิดหน่อยไฟท้ายนะครับไฟท้ายสวยเป็นลักษณะของเส้น LED tube ไฟเลี้ยวเป็นแกนตั้งๆเห็นชัดเจนเลย All wheel drive นะครับ All wheel drive เป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อเครื่องยนต์แบบ iVTEC กล้องถอยจากโรงงานให้เรียบร้อยคันนี้ฝาท้ายไม่มีตำหนิไม่มีริ้วรอยนะอย่างที่บอกรถคันนี้เดี๋ยวผมขัดเคลือบสีสปาภายใน อบโอโซนเคลือบเงาเบาะหนังพ่นกันสนิมช่วงล่างให้เรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งนะครับคันนี้พอดีรถเพิ่งเข้าก็สวยเลยอ่ะเพราะรถผมคัดแต่รถสวยรถที่สวยเกรด A บวกคือซื้อมาพร้อมขายเก็บสีบ้างนิดหน่อยทำสปานไม่ใช่ว่าซื้อรถโซมาชงมาบิ้วไม่ใช่คันนี้เป็นตัวเตะฝาท้ายด้วยเดี๋ยวลองดูก่อนว่าเตะได้ไหม แต่ด้วยตัวรถเขาว่าเตะได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าที่ประเด็นคือกุญแจอยู่ไหนวะ โอเคกุญแจนะครับเดี๋ยวลองดูซิ ว่าเตะได้ไหม กุญแจมีครบ2ดอก นะครับยังไม่ได้แยกกุญแจมีครบ2ดอกฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้าแล้วระบบเตะเปิดไฟฟ้าแล้วลองดิ ระบบเตะเปิดฝาท้ายไฟฟ้ามีอยู่ในทั้ง Fortuner ทั้ง CR-V แต่ CR-V เตะโคตรง่าย Fortuner เตะไม่ได้นะครับอ้าวดู ซีลเม็ดองเม็ดอาร์คหัวน้อยหัวน็อตไม่มีไขไม่มีแกะไม่มีขยับอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับใครหาซื้อรถสวยเม็ดอาร์คครบชัดเจนนะ ด้านซ้ายด้านขวา ชัดเจนทั้งหมดคือผมการันตีเรื่องตัวถังให้อยู่แล้วตัวถังเลขไมล์การันตีให้อยู่แล้วนะครับและนี่อย่างที่บอกพอมันเป็น5ที่นั่งเนี่ยพื้นที่ด้านหลังมันกว้าง นะครับเพราะว่าถ้ามันเป็น7ที่นั่งเนี่ยเขาจะเลือกตำแหน่งเบาะแถว2เดินหน้าขึ้นไปนิดนึงเพื่อมีเบาะแถว3มันเป็นเบาะแถว3ปั๊บเนี่ยพื้นที่การเก็บของมันจะเหลือแค่นี้ เพราะมันเป็นตำแหน่งของเบาะ ถ้าใครนั่ง7ที่นั่งจำเป็นก็เอาแบบนั้นนะครับหรือถ้าใครคิดว่า5ที่นั่งก็พอแล้วเผื่อเดินทางไกลวางสัมภาระก็ไม่มีปัญหา ยางอะไหล่โอ้โห ยางอะไหล่รุ่นนี้เป็นยางอะไหล่5วงนะครับ ห้องโดยสารกรุหนังกุพรมกันเสียงให้เรียบร้อยจากโรงงาน เครื่องมือแม่แรงมีครบนะครับ ใครหาซื้อ CR-V Minor Change สีขาวปี 2021 ผมนำเสนอคันนี้ไว้เป็นทางเลือก 839,000 บาทฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันเอ้ยฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนส่งฟรีถึงหน้าบ้านเดี๋ยวลองเตะปิดอีกรอบถึงสามารถปิดตรงนี้ก็ได้นะ สามารถเตะสามารถกดที่ฝาท้ายก็ได้ กดที่รีโมทก็ได้เตะปิดก็ได้ลองเตะปิดอีกรอบนึงนะเดี๋ยวผมถืออย่างนี้เดี๋ยวจะหาว่าโม้ นี่ ใช้งานได้จริงง่ายสะดวกนะครับเวลาถือของมากุญแจอยู่ในกระเป๋าเตะปั๊บฝาท้ายเปิดทันที สีเดิมสวย สีไม่เพี้ยนเลยรถไม่เคยทำสีไง พอรถไม่เคยทำสี สีกันชงกับพลาสติกจะเหมือนเดิม สะโพกขวาสวย ประตูหลังขวาสวย ประตูหน้าขวาสวย แก้มหน้าขวาสวย ล้อแม็กทั้ง4วงสวยไม่มีริ้วรอยอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ประตูเปิดนั่งสบายผมพานั่งไปละ แผงข้างสวยนะครับ ฟิล์ม อะไรมาเนี่ย บราโวเซรามิกนะครับบราโวเซรามิกสวยงามนะครับ ภายในโอโถงกว้างขวางจริงๆ ใครหาซื้อรถ crossover ที่พร้อมลุยทุกสถานการณ์ CR-V คือคำตอบนั้นแน่นอนนะครับ สติกเกอร์ทุกอย่างยังคงมีอยู่ครบนะ สติกเกอร์ตัวนี้มีครบทุกอย่างนะครับ อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์จริงๆ ผ่อนเดือนละ 14,000 กว่าบาท เท่านั้นในกรณีที่ลูกค้าฟรีดาวน์ มือเปิดแบบ Keyless Go ให้เรียบร้อยนะครับ ประตูฝั่งคนขับอย่างที่บอกไป ถ้าเป็นตัวท็อป EL และ ES ตรงนี้ต้องเป็นลายไม้ Memory Seat 2จุด นะครับ กระจกเป็นออโต้ทั้ง 4 บานนะครับ โอ้ ติดไฟ ปุ่มสตาร์ทยังกระสือไฟวาบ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 นะครับ Honda Lane Watch มีให้เรียบร้อย Cruise Control มีให้เรียบร้อยนะครับ Multifunction ทุกอย่างมีให้เรียบร้อยแล้วรุ่นนี้เป็นไฟออโต้ด้วย ไฟหน้าแบบออโต้นะครับ คือหมุนปรับไปที่ออโต้สว่างมืดมันจัดการให้เราเรียบร้อย เบาะคนขับ แบบเบาะไฟฟ้าพร้อมดันหลัง เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างดีกว่า ว่าที่ผมบอกว่า เอ้ยมันดียังไง ตัวท็อปมันแตกต่างจากตัวเก่ายังไงตัวใหม่ยังไง มันต่างกัน สตาร์ทเรียบร้อย เครื่องยนต์เงียบกริบนะครับเนี่ย ตัวแรกยังไม่มีนะ หลังคาแบบ panoramic glass roof อย่างเงี้ย เนี่ย สำหรับคนที่ ชอบท่องเที่ยว แคมปิ้ง หน้าหนาวนะครับเนี่ยอยากหรือขับกลางคืนดูดาวได้หมดเลย หรือจะปิดอย่างเดียวก็ได้นะครับ แล้วเราเปิดม่านไว้ก็ได้ เนียนกริบเลย เนียนกริบ หน้าจอเป็นระบบ touch screen Apple CarPlay มาให้เรียบร้อย Lane Watch ชัดเจนนะครับ เป็น Lane Watch ตัวนี้เป็นเกียร์แบบปกติไม่ใช่เกียร์ไฟฟ้านะครับ จับกระชับดี P R N D S Low มีหมดนะครับ ถึงผมถึงบอกว่าไม่มีปุ่ม ขับเคลื่อน4ล้อ ไม่มี แต่รถรุ่นนี้เป็นรถขับเคลื่อน4ล้อ เพราะว่าอย่างที่บอกไปกล่อง ECU ของรถมันจะประมวลผลว่าฝนตกถนนลื่น เป็นหลุมเป็นบ่อ เป็นทราย เสี่ยงไหม คือถ้ามันประมวลผลว่าจะต้องเป็นขับสี่มันก็จะใช้ระบบขับสี่ให้เลยนะครับ กล้องถอย ชัดเจนนะครับ ห้องโดยสารนั่งสบายนุ่ม ทรงลักษณะเป็นแบบเก้าอี้นะครับ ก็จะสูงอย่างเงี้ยสูงนั่งสบายจริงๆ ใครหา CRV ผมบอกเลยว่า อันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะ ผมบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับรถสวยดูภายในดิ เบาะสวยกริบเลยอ่ะ เบาะคู่หน้าสวยกริบทั้งด้านหน้าและด้านซ้ายด้านขวา คอนโซลกลางพนักพิงสวยหมด พวงมาลัยสวยงาม ใครหาซื้อรถสวยนะครับ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง วันนี้ผมมาเร็วเพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องไปซื้อรถหนึ่งคันบอกเลยว่าของแรใครอยากได้เตรียมกดไลค์กดติดตามไม่ได้เลยว่าผมจะไปซื้อรถอะไรนะครับ ก็ขอฝากคันนี้ไว้ Honda CR-V 2.4 ES ปี 2021 รถเจ้าของเดียวตั้งแต่ป้ายแดงเข้าสู่ตลอดทุกระยะ 839,000 บาท จะซื้อสดก็ได้ จะซื้อจัดไฟแนนซ์ก็ได้ ผมมีเจ้าหน้าที่บริการไปเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านนะครับ ก็ รถถ้าซื้อลูกค้าแบบออนไลน์ไม่ต้องมาดูรถ ผมมีเจ้าหน้าที่บริการไปเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงบ้าน วันไปส่ง รถไม่สวยเหมือนรีวิว ลูกค้าปฏิเสธการรับรถได้เลย สบายใจได้ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ